ถุงยาวกันถุงตีมันตาย
ปาด ได้ปลาแดกอยู่ประมาณสองไห พี่น้องปลาโลดโพ่คัก ยกดูหลายปลาเพิ่นก็เลยสิบัด
นับเป็นหยัง
ยังค่ะ
อาด จักมือนี่ยาย
ขายแล้ว
เขาก็มาบางใดนี่เด้นี่
เฮ้ยอ่อนซ่อนป่า อีกต่อไปภายภาคหน้าฝนตกบ่มีอึ่งมันสิเบิดไปฮอดหวกน้อยสารหวิงไว้เพื่ออีหยังเศร้าสารแหกันเสียถอนบ่มีป่าพ่อสิวานปูป่าหอยเขาแหนงนายน้ำเลยล่นเข้าพึงของ เฮาทั้งเบิดเป็นไทแท้มาหลงกันไปยองเพิ่นคึดจังใดกันแน่เจ้าไปหลงยองเสือแต่เขาหลงโตเองหลงเมืองบ้านน่านน่านไปสิหลงแม่อีกบ่โดนเฮาอาจสิพอเมืองไทยห่างฮอดแผ่นดิน
ยังค่ะ
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูหนุ่มหน้าโนนอีกคือเก่าเนาะ Channel Channel มื้อนี้สิพามาเบิ่งพี่น้อง อัน มื้อนี้ขอยอยู่วังสามหมออุดรธานี อันอันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก็เฮ้อ
ห้วยลาดแกว
ห้วยลาดแกวว่าซั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องสิพามาเบิ่งอันเพิ่นเพิ่นตึกสะดุ้งได้ป่าหลายหลายกันยังวะกันยังวะ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเฮามาลุ้นซอยกันว่าเพิ่นสิได้ปลาหลายบ่ตอนซ่อนคัก
เอาเด่นแล้ว
สะดุ้งเพิ่นก็ใหญ่คักเนาะป๊าด ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างคักสะดุ้ง เฮ้ยเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลา ปลาโดดจุดๆอยู่
สิบกว่าตัวนี่แหละ
<laughs> เอาได้เทื่อละซ้ำนี่ยกดูๆเนาะ ข้าวเดียวก็ยกเนาะ
เอาจูบลงแล้วก็ย่อ
ตอนซ้อน เพิ่นบ่อดอยู่อดกินเด้อทางนี่ทั้งได้ขาย เฮ็ดเป็นธุรกิจได้เลยนี่
เฮ็ดปลาแดก ปลาเฮ็ดปลาแดกด้วยนี่
เอาเอาไปขายหรือไปเฮ็ดปลาแดกยาย
ขายอยู่นี่แหละค่ะมีแม่ค้ามารับ
โอ้ได้มือละจักบาทหือ
โอ้ยถ้าจะได้ดอกนี่นี่เขาเจ้าก็ได้หลายอยู่เขาเจ้าได้หลาย กิโลละสามบาท
กิโลละเศร้า
กิโลละสักมือมือหนึ่งได้จักโลมือหนึ่งได้จักโลยาย
เมื่อเช้าฉันได้ห้าร้อย
ปาดมือเศร้านี่
ค่ะได้ห้าร้อย
มือแรงก็สิได้อีกว่าติ
ค่ะเขาเจ้าได้พูละพันสองพันก็มี
ปา ดมาเป็นตะมานอนเฝ้าสะดุ้งแท้พี่น้อง นอนอยู่ซื่อๆนอนนอนยกนอนอันย่อโยกซื่อๆก็ได้เงินวะนี่แหม แต่สะอ่อนเพิ่นคัก ไปไปคนสิพาเจ้าไปเบิ่งทางพี่น้องเบิ่งหนูหนุ่มหน้านนสิพาเจ้ามาเบิ่งอันเพิ่นตึกสะดุ้งอันนี้เขาเอิ้นว่าหนองหยังอันนี้เอิ้นว่าแกงบ่
ค่ะห้วยลาดแก้ว
ปาดป่าห้วยอะไรนะ
ห้วยลาดแก้ว
ห้วยหยังกะยาย
ห้วยลาดแก้ว
ห้วยลัดแก้ววะติเอาคือสิลงไปเอาป่าได้บ่เนี่ย
จ้า ค่ะข้างในก็เดินลงไปสะพานนี่ไงคะ
ได้เขียนให้เบิ่ง
ข้างในแนวตักข้างในเต้ย
โอ้เจ้าก็ต้องมัดมันบ่
จะเอาไปตรงนี้ไงคะ อันนี้ก็เทียบไปจัก แต่บ้านเขาสาวเต็มก็จับให้ดีนะจับไม้ด้วย
โอ้ย พี่น้องมาเบิง มาเบิงมันตึกสะดุ้ง ได้ป่ายกเบิดมือบ่ยาย
ค่ะ
อ่อนซ่อนคัก เอาป่าเพิ่นหลุด
ก็ตกไปได้ค่ะ
โอ้ยไปจังไดล่ะ
เจ้าอย่ามาต่ำข่อยเด้อโทรศัพท์ข่อยหลุดมือเด้
กึบ
เป็นอยู่บ่
พลิกมาก
โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้อง
เอา ฮันเด้
โอ้ยแสๆมาเบิ่งนะ นี่ละ ยกเบิดมือแต่ว่าเกิดค้างลงนี่เด้อเนาะแล้วก็เทลงนี่เด้
นี่เด้
เขาเอิ้นว่าป่าหยังเฮ้อเนี่ย
เห็นป่าอยู่ ปลาหัวแข็ง
ปลาสร้อยเด้ เข้าไปทำไปเห็นหยังบัดนี้
เห็ดย่างเห็ดตากแดดปลาแดดเดียว
โอ้ปลาขอใส่ คือคักแท้โอ้ยเบิ่งบรรยากาศ
เข้าไป
น้ำมาน้ำขึ้นฝนตกแห้งครับพี่น้อง พี่ปลาขึ้น้ได้
เอ ยเบิ่งสะดุ้งพุ่นน่ะมีแต่สะดุ้งอันใหญ่ๆ
เนี่ย
ปาด ปาด จักมือนี่ยาย
ขายแล้ว
เขาก็มาบางใดนี่เด้นี่
เฮ้ยอ่อนซ่อนป่า บ้านข่อยคืออยู่ไก่แท้เนาะ
บ้านเจ้าอยู่ไหน
สิพาเจ้ามาเบิ่งแต่สะอ่อนเพิ่นคัก เฮ้ยพูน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 พี่น้อง มาโพดมาโพดแต่สะดุ้งนะนะ ป่าอยู่ใส่มาหลายคักแต่มันคือสิบ่เบิดเป็นละเนาะป่านี่เนาะหมานบ่ยายหมานบ่ สะอ่อนเนาะได้มือละพันสองพัน ยกป่าอยู่นี่สิบ่ซื้อบ้านซื้อรถได้พุ่นบ่ เอาย่ามแรงมันมีน้ำบ่
ยามยามแหลงน้ำมันสิอยู่น้ำ
เมืองพี่น้องมีหอดเรือเด้อพุ่นน่ะ ยืนได้บ่
อยู่ใน
โอ้ยบรรยากาศงดงามคักพุ่นน่ะ พาด นอนนี่เลยบ่ยาย ได้จักโลละมื้อเช้านี่
สามสิบโลสี่สิบโล
สามสิบสี่สิบ <laughs> วาดอย่า
คือยังบ่ได้เด้เนี่ย
เฮ้ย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 เพื่อนว่าแกงอีหยังเกาะ
ห้วยลาดแก้ว
เห็นเห็นอยู่ เขาเอิ้นว่าปลาหยังล่ะนะยาย
ขาวสร้อย
เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินเฮ็ดแต่ปลาแดกนั่นบ่
เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแดกแน่ขายแน่ปลาแดดเดียว
โอ้ยบังปลาโดดพุ่นน่ะพี่น้อง ปลาอยู่ในแยงเพิ่นโดด เอาเจ้าคือลงไปได้เจ้าลงไปทางใด
ท่านเด็กกระมั่งคอยไปขี้มาหรอก้
โอ
สิบ่งมบ่ติ
<laughs> มันน้ำท่วมหัวบ่
โอ้ยหัวหมอยืนมือ
คือบ่มีผู้บ่าวซ้ำหน่อยมายกเนาะ เรียนเฮ็ดหยังเรียนหนังสือมายกป่าพี่เนี่ยมันได้เงิน
เอาว่าสิได้ให้สิได้ให้แล้วไปบอกกับเพื่อนจังซี่นะ
สิพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบเนาะ อันนี้อยู่อำเภอวังอยู่บ้านอิหยังก็ยาย
บ้านหนองงามหน้างามค่ะ
บ้านดงงามหน้างามตำบลอีหยังเฮ้อ
คำโคกสูงค่ะบ้านหนองงามบ้านนางามสองหมู่
ตำบลอีหยังก็
คำโคกสูง
คำโคกสูงวะเตีย
อำเภอวังสามหมอ
อำเภอวังสามหมอ
จ้ะ
ดนบ่จังยกนี่มันจังยกได้
บ่ค่ะอีกจักหน่อยก็ยกอีกมันก็สิถือกันนี่
คื อคือคักแต่ว่า
อีกสักครู่เดี๋ยวจะถึง
โนนมหน้านุ่น
เดี๋ยวรอรอรอ
เดี๋ยวจักหน่อยนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่มันบ่อนมาแล้ว
รอยามปลา
น่ะเห็นว่ามันหวานไปแล้วนะ
มันจะขี้ละอันนั้นน่ะมันบ่อน
หลายเพิ่นเพิ่นยกหลายคนพี่น้องมาเบิ่งทางนี้
เอาไปพูดไปพูด
ตัวมุ่นใส่กัน
โอ้โอ้โอ้ เมื่อพี่น้องข่อยสิพามายามสะดุ้ง มันสิหมานบ่ เฮ็ดจังได๋เฮ้อ ดึงได้เลยบ่ สิหมานบ่เนาะ โอ้ยคือคักแท้พี่น้อง ทีนี้ปลาซิวพ่อโตบ่ล่ะเจ้าของมาโยก จังไดต่อพี่น้อง
เอาลงไว้ตรงนี้วางแล้วก็จับซ้ายนี่จ้ะ
โอ้ยคือคักแท้
นี่จับ
เฮ็ดจังไดเฮ้ยยาย
วางไว้เลย ดึงมาเออน่ะ
นี่บ่
เออนั่นแหละ อันเดี อันเดี อันเดี
โอ้ยค่อยหมานอยู่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะเจ้าเบิ่งปลาพุ่นน่ะเป็นกิโล
จะเป็นตะ
มันซ่อนค่ะเห็นคนบ่ได้ถ่ายคลิป
เดี๋ยวมันมีบ่วงอยู่นี่อ่าเวลานั้นเราใส่นี่
เดี๋ยวเขาจะไปตัดเอง
จ้ะไปตัก เออไปเลย
เจ้าเจ้าเดินมาตรงนี้ไม่ต้องเดินไปก็ค่อยตัวโทรศัพท์โทรศัพท์ตรงนี้
ก็จะเป็นตัก เอาละเอาอันน้อยๆจังตักง่ายเออนั่นแหละ
มันหลาบได้บ่คือป่านี่
ค่ะลาบก็ได้ก้อยก็ได้
โทษถามก่อนนะ
ทอดก็ได้ เอาไปเฮ็ดปลา
โอ้ย คือบ่ล่ะ บ่เป็นมืออาชีพ <laughs> โอ้ย
หันปากมาใส่ป่าได้ไหมล่ะเนาะ งุ้มเอาข้างงุ้มค่ะเอาข้างงุ้ม
ทั้งยานตกน้ำกับปานนั้น โอ้บ่คือบ่คือมาแม่มามา
เอาข้างหงายก็ เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวได้แล้วโอเค
โอ้ยยังตัวหนึ่งเด้อ
ตัวนึงปล่อยก็ได้เอาไปเลย
เฮ้ยอ่อนซ่อนป่าพี่น้อง กันยังวักกันยังว่า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สะก่อนเด้อพี่น้อง มื้อหน้าจังเบิงใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามข่อยเด้อข่อยจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้ซุมเจ้าเบิ่งข่อยเป็นบ้า โอ้ย เสียดายพี่น้อง มันซ่อนคัก
ไอตัวกำลังลอยมาให้ไอตัวกลายไปก็ยังเสียลงเลย
โอ้ยโอ้ย
ผักตบ
โทรถามเขาก่อนนะ
ผักตบเก็บ
ว่าเขาสิเอาป่าบ่
เอาดึงขึ้นไปอีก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 มันมันถุงง่ากันถุงตีมันตาย
ป๊าด ได้ปลาแดกอยู่ประมาณสองไห พี่น้องป่าโทษโทษคักยกดูหลายป่าเพิ่นก็เลยสิบัด
นั่นเป็นยัง